ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในส่วนที่ประเด็นแรกก่อนนี้ครับกับประจำวันที่ ยี่สิบหก ของช่วงเช้าวันนี้ครับเรามาอัปเดตกันที่ทางฝั่งของตลาดซื้อขายฟุตบอลกันหน่อยครับเมื่อล่าสุดทางฝั่งของตันเดอะแรบบิทครับได้ตัดสินใจครับที่จะปล่อยกองหน้าวัย ยี่สิบสอง ปีไปซบสิงห์เจ้าท่าครับหลังนักเตะไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมทั้งที่เพิ่งย้ายเข้ามาในช่วงเลกที่สองของทีมนะครับอย่างไรก็ตามครับทางฝั่งของทางด้าน บี จี นั้นครับล่าสุดครับได้ตัดสินใจครับที่จะปล่อยทางด้านเจ้าสันกรวิชญ์ ทะสาครับกองหน้าดาวรุ่งไปซบสโมสรการท่าเรือ เอฟซีครับคู่แข่งร่วมศึกบอลรีโวไทยลีกเป็นเชียร์เลยครับหลังไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมครับในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม นะครับโดยกองหน้าวัย ยี่สิบสอง ปีนั้นครับก็เพิ่งย้ายจากเมืองทองยูไนเต็ดเลยครับมาอยู่กับ บี จี ปทุมเมื่อช่วงเลกที่สองในฤดูกาลที่เพิ่งจบลงไปแต่จากการที่ไม่ได้สอดแทรกขึ้นมาเป็นตัวหลักครับทำให้ล่าสุดทางด้านเจ้าสันกรวิชญ์ครับถูกปล่อยออกจากทีมเป็นที่เรียบร้อยครับและเป็นทางด้านการท่าเรือ เอฟซีครับที่คว้าเจ้าตัวไปร่วมทัพนะครับซึ่งโดยทั้งนี้ครับขณะที่ทางด้านกรวิชญ์ ทะสาครับก็ได้ออกมาโพสต์อำลาเดอะแรบบิทเป็นที่เรียบร้อยอีกด้วยครับโดยทางฝั่งของทางด้านเจ้าสันนั้นครับได้ออกมาเขียนสั้นๆเลยครับว่าขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งที่เคยให้กำลังใจไอเบอร์ เก้าสิบแปด ขอให้โชคดีในเส้นทางกับ บี จี ปทุมนะครับและโดยทั้งนี้ครับสำหรับทางด้านเจ้าสันกรวิชญ์ ทะสานั้นครับเพิ่งลงเล่นเป็นตัวสำรองครับในเกมนัดสุดท้ายของฤดูกาลที่ บี จี ปทุมครับแพ้ต่อบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปสองประตูต่อศูนย์ในศึกบอลรีโวลีกครับรอบชิงชนะเลิศในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมาครับและรวมสถิติลงเล่นให้กับเดอะแรบบิทครับไปทั้งหมดเก้านัดจากทุกรายการยิงไปหนึ่งประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์เลยครับ แต่อย่างไรก็ตามครับทางฝั่งของทางด้านกรวิชญ์ ทะสานั้นครับก็จะได้กลับมาร่วมงานกับทางด้านบาดานเป๊กดมพระพระสามประธานสโมสรของทางด้านการท่าเรือ เอฟซีครั้งหลังคุ้นเคยกันดีครับจากการทำงานในทีมชาติไทยยูยี่สิบสามปีตั้งในศึกของทางด้านชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกที่ประเทศมองโกเลียและชุดรองแชมป์ซีเกมสองพันยี่สิบเอ็ดที่ประเทศเวียดนามนะครับ ในส่วนที่ข่าวคราวที่สองครับเราไปอัปเดตกันที่ทางฝั่งของทางด้านราชันโคขาวกันหน่อยครับเมื่อล่าสุดได้คว้ากองหน้าจากชลบุรี เอฟซีครับเข้าร่วมทัพแทนที่ในโควต้าต่างชาติของทางด้านเดเรเลยครับที่ดิวร่ำไปเพราะบุคคลที่สามเข้ามาทำให้ปั่นป่วนเลยครับโดยสำหรับทางด้านลำพูน วอริเออร์นั้นครับที่อันดับที่สิบในศึกไทยลีกครับล่าสุดได้บรรลุข้อตกลงครับในการคว้าตัวทางด้านเดนิส มูริโลกองหน้าชาวบราซิลครับจากสโมสรชลบุรี เอฟซีเข้าร่วมทัพเป็นที่เรียบร้อยครับเพื่อเตรียมสู้ศึกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม นะครับและโดยกองหน้าวัย สามสิบเอ็ด ปีนั้นครับเพิ่งหมดสัญญากับทางด้านฉลามชลครับหลังจบฤดูกาลที่ผ่านมาครับก่อนที่จะถูกราชันโคขาวดึงตัวเข้าร่วมทัพครับแทนที่โควต้าต่างชาติของทางด้านเดเรกองหน้าเพื่อนร่วมชาติครับที่ดิวร่ำไปโดยสโมสรให้ผลเลยครับเพราะเป็นบุคคลที่สามทำให้ปั่นป่วนส่งผลให้ทีมยอมยกเลิกสัญญาครับและให้นักเตะย้ายกลับไปอยู่กับทางด้านพีทีประจวบในฐานะที่เจ้าตัวครับเซ็นใบตอบรับข้อเสนอไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ และสำหรับทางด้านเดนิส มูริโล่นั้นครับเพิ่งหายจากการบาดเจ็บไม่นานครับทำให้ซีซั่นที่ผ่านมาครับมีโอกาสลงเล่นให้กับทางด้านชลบุรี เอฟซีครับไปเพียงแค่สิบนัดในศึกบอลลีโวไทยลีกครับก่อนที่จะยิงไปได้แค่สี่ประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์อย่างไรก็ตามครับทางฝั่งของทางด้านเดนิสนั้นครับในวัยสามสิบเอ็ดปีครับก็ถือเป็นกองหน้ามากประสบการณ์ในประเทศไทยครับเมื่อเคยอยู่กับทั้งรีโอเชียงรายหนองบัวพิชญ เอฟซี พี ที ที ระยองนครราชสีมา เอฟซีและกับชลบุรี เอฟซีโดยมีสถิติลงเล่นในไทยลีกไปแล้วครับรวมหนึ่งร้อยหกนัดกดไปถึงห้าสิบประตูกับอีกสิบสองแอสซิสต์และแถมยังเคยครับคว้าตำแหน่งรองดาวซัลโวสูงสุดมาครองครับในฤดูกาล สองพันยี่สิบ โดยผลงาน ยี่สิบเอ็ด ประตูครับสมัยอยู่กับทางด้านนครราชสีมามาสด้า เอฟซีแหละครับ ในส่วนที่ประเด็นที่สามครับเราไปอัปเดตกันที่ทางฝั่งของทางด้านปราสาทสายฟ้ากันหน่อยครับล่าสุดออกมาประกาศชัดเจนเลยครับว่าพร้อมรับแชมป์ทุกทีครับและออกมาเปิดเผยความพร้อมก่อนที่จะลุยศึกของทางด้านช้าง เอฟเอ คัพด้วยกันเลยครับโดยทางฝั่งของทางด้านบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดนั้นครับล่าสุดได้ส่งสองตัวแทนครับอย่างทางด้านเจ้าตอนนฤบดินทร์วีรวัฒน์โนดมครับนักเตะของทีมพร้อมด้วยทางด้านสมาพรผลบุญครับผู้อำนวยการสายงานฟุตบอลของทีมครับร่วมงานแถลงข่าวการแข่งขันฟุตบอลช้าง เอฟเอ คัพรอบชิงชนะเลิศครับณห้องของทางด้านเมตาสโมสรราชพฤกษ์ครับในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมาเลยครับโดยล่าสุดเลยครับทางด้านคุณสมาพรนั้นครับได้ออกมาเปิดเผยเลยครับว่าที่เราแพ้แบงคอกในวันนั้นครับถือเป็นเกมที่สูสีเล่นดีทั้งสองทีมครับเพียงแต่จังหวะที่แบงคอกได้ประตูชัยมันเป็นจังหวะที่ไม่มีเวลากลับไปได้แล้วครับเราจะกลับไปแก้ไขในเกมนัดชิงชนะเลิศที่จะถึงนี้ครับทีมของเราครับได้ตั้งเป้าหมายตั้งแต่ปีที่ผ่านมาครับคือการคว้าสามแชมป์ปีนี้ก็เช่นกันเป้าหมายของเราครับไม่เคยเปลี่ยนเราได้มาแล้วสองแชมป์ครับและนี่คือนัดสุดท้ายเราไม่กดดันครับเพราะเรามีประสบการณ์การเข้าชิงมาอย่างชุกโชนนักกีฬาครับอาจจะกดดันบ้างครับแต่เราผ่านเกมนี้มาแล้วหลายครั้งนะครับอย่างไรก็ตามครับเราเพิ่งที่จะแข่งขันมาเมื่อสุดสัปดาห์ครับและนักกีฬาก็ได้พักและได้กลับมาลงซ้อมเป็นเชียวเลยครับไม่มีใครติดโทษแบนส่วนคนที่เจ็บก็เล็กน้อยเลยครับแต่คิดว่าเมื่อถึงเกมนัดชิงครับทุกคนน่าจะฟิตสมบูรณ์เรื่องเปลี่ยนนักกีฬาครับก็คงบอกไม่ได้ครับส่วนสนามเกมนี้ครับก็เป็นสนามกลางเราพร้อมที่จะรับแชมป์ทุกที่เราไม่มีปัญหาครับต่อให้เป็นสนามไหนครับแฟนบอลบุรีรัมย์ก็ไปทุกที่ตอนนี้บัตรก็ใกล้ที่จะหมดแล้วเลยครับและคิดว่าเกมนี้น่าจะมีแฟนบอลเต็มสนามอย่างแน่นอนเลยครับ ในขณะที่ด้านนักเตะครับอย่างทางด้านเจ้าต้นนฤบดินทร์ครับได้ออกมาเปิดเผยในงานแถลงข่าวเช่นกันเลยครับว่ารายการนี้ครับผมคิดว่ามันยากทุกรอบเพราะเราต้องทำการบ้านอย่างหนักในทุกเกมเกมที่เจอกับอุทัยธานีครับก็เป็นเกมที่ยากครับด้วยการที่เราไปเยือนและเจอแฟนบอลก็ทำให้เกมมันยากขึ้นแต่ก็ดีใจเลยครับที่ผ่านมาเป็นไปได้เกมนั้นครับเราโดนนำไปก่อนแล้วครับและมาโดนตีเสมอและยังโชคดีครับที่เราชนะมาได้แบงคอกครับเป็นทีมที่เสียประตูยากมากครับมีเกมรับที่รัดกุมและเกมรุกก็ดีครับเราก็ได้ทำการบ้านและเจาะแบงคอกว่าเป็นอย่างไรส่วนตัวผมครับเป้าหมายก็คือการได้สามแชมป์เราต้องป้องกันให้ได้ครับและสิ่งที่สำคัญที่สุดครับคือบุรีรัมย์ครับอยากเอาคืนแบงคอกเพราะเขาครับชนะพวกเราในลีกเกมนี้ครับก็เป็นเกมที่สำคัญของบุรีรัมย์ครับเพราะเราต้องการป้องกันแชมป์ให้ได้พวกเราทุกคนครับพร้อมเลยครับสำหรับเกมนี้ครับในการป้องกันแชมป์ระหว่างแฟนบอลบุรีรัมย์และแบงคอกครับจะมากันให้เต็มในเกมนี้ครับน่าจะเป็นเกมที่ประทับใจอย่างแน่นอนเลยครับ และสำหรับโปรแกรมการแข่งขันครับของศึกบอลช้าง เอฟเอคัพครับรอบชิงชนะเลิศระหว่างแบงค็อกยูไนเต็ดครับที่จะพบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็จะแข่งขันกันที่สนามธรรมศาสตร์สเตเดียมในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้ครับและโดยการแข่งขันรายการช้าง เอฟเอคัพในฤดูกาลนี้ครับทีมแชมป์จะได้รับเงินรางวัล ห้าล้านบาทรวมถึงสิทธิ์ไปเล่นในการ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบสาม ส่วนทีมรองแชมป์ครับรับเงินรางวัล หนึ่งล้านบาทครับและยังมีรางวัลของทางด้านสำหรับที่สุดของนักกีฬาฟุตบอลผู้มีน้ำใจนักกีฬาตลอดทัวร์นาเมนต์อีกด้วยเลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ